คนที่เลือกวิธีการ monovision การปรับตัวจะยากหรือเปล่า หมอตุลขอแนะนำเลยว่า ปรับตัวให้ได้เสียก่อนทำ อย่าทำแล้วมาปรับตัว เราจะรู้ได้ยังไงว่าปรับตัวได้หรือเปล่า เราก็ลองก่อน อาจจะด้วยแว่นหรือ คอนแทคเลนส์ ก็ตาม ถ้าเราไหวเราก็ลองใส่ต่อ ใช้นานๆ ใช้ในชีวิตประจำวันเลย เพราะว่าอย่าลืมนะว่ากิจกรรมน่ะในแต่ละวันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว มองไกลมองใกล้แต่ละอาชีพแตกต่างกัน บางอาชีพใช้ตาใกล้เยอะ บางอาชีพขับรถทั้งวันเลย มองไกลตลอด บางอาชีพใช้คอมพิวเตอร์ผ่านทางจอทีวีนะคะ เพราะฉะนั้นเราไม่รู้หรอกว่าเราจะเป็นคนไหนในการใช้ตาต่อ monovision แต่เราน่ะจะไม่ควรจะใช้ตาเราอะ เสี่ยง ที่จะทำโดยที่ยังไม่มั่นใจ คำแนะนำของหมอคือให้มั่นใจก่อนทำ อาจารย์ของหมอเคยพูดว่าการลอง monovision น่ะลองได้เรื่อยๆเลย มันไม่มีวันหยุดหรอก แปลว่าสมมติว่าถ้าวันนี้เราไม่ชอบแล้วเราอยากทำ เราอาจจะลองไปเรื่อยๆ แล้วค่อยๆปรับตัวได้ แต่ในการปรับตัวนั้นก็คือลอง force ตัวเองให้ใช้เนี่ยไปเรื่อยๆ แต่ไม่ใช่ทำแล้วมาปรับตัว อันนี้เห็นเห็นว่าคนไข้อาจจะไม่ happy นะคะ สู้เราปรับก่อน หรือว่าลอง contact lens จนไหวก่อน แล้วเราค่อยมาทำ น่าจะเป็นคำแนะนำที่หมอแนะนำในวันนี้ค่ะ คือปรับตัวให้ได้ก่อนทำเสียก่อน แล้วค่อยทำนะคะ แต่มาปรับตัวทีหลังเนี่ย แล้วถ้าปรับไม่ได้ล่ะ ใช่ไหม มันก็ทำไปแล้วนะ อันนี้มันก็คือการวางแผนที่ดีนั่นเองนะคะ